อันนี้อ่านว่า 4 ยกกำลัง2ฐานก็คือเลข 4 เลขชี้กำลังก็คืออยู่บนหัวมันก็คือเลข 2 เขียนในรูปการคูณแสดงว่า 4 คูณกัน 2 ตัวใช่ปะ4กำลัง2ก็คือ 4 คูณกัน 2 ตัวแบบนี้ไม่ใช่ 4 คูณ 2 นะ ใครเรียนกับครูน้ำแล้วเอา 4 คูณ 2 ตอบ 8 นี่โดนตีนะ เอา 4 คูณกัน 2 ตัว แล้วเราก็ตอบว่ามันคือ 16 โอเคไหม พอข้อถัดมาหนูสังเกตว่ามันคือลบ5ที่ใส่วงเล็บแล้วก็ค่อยยกกำลัง3เพราะฉะนั้นความหมายของมันคือลบ5ทั้งหมดยกกำลัง3โอเคไหมลบ5ใช้คำว่าทั้งหมดด้วยนะคำว่าทั้งหมดคือแทนวงเล็บโอเคปะยกกำลัง3ยกกำลัง3ทำไมเขียนเอียงๆล่ะฐานคืออะไรฐานคือลบ5ค่ะเลขชี้กำลังก็คือเลข3ความหมายคือเอาลบ5คูณกัน3ตัวถ้าใครจำได้ตอนครูน้ำสอนเรื่องการคูณจำนวนเต็มหนูจำได้ไหมว่าถ้ามีเครื่องหมายลบคูณกันเป็นจำนวนคี่ตัวลบ3อันนี้3ตัวใช่ไหม1 2 3ถ้าคูณกัน3ตัวคือเลขคี่เลขคี่คำตอบจะได้ลบจำได้ใช่ปะครูน้ำเคยสอนบทนู้นใส่เครื่องหมายลบรอไว้ที่ผลลัพธ์แล้วหนูก็เอา5คูณ5คูณ5ตอบได้ไหมได้เท่าไหร่5คูณ5คูณ5 125ค่ะอันนี้จะได้125โอเคไหมถามว่าไอ้บรรทัดที่2กับบรรทัดที่3เนี่ยมันต่างกันไหมมันต่างกันตรงที่อะไรรู้ป่ะมันไม่มีวงเล็บไงข้างล่างเห็นไหมว่าลบ7เนี่ยไม่ได้ถูกใส่วงเล็บเพราะฉะนั้นค่ามันจะไม่เหมือนกันนะความหมายมันจะไม่เหมือนกันบรรทัดที่3มันหมายถึงลบของ7ยกกำลัง3โอเคไหมลบของ7ยกกำลัง3แต่ถ้าแบบบนคือลบ5ทั้งหมดกำลัง3ถามว่าแล้วฐานคืออะไรอะคุณน้ำแสดงว่าข้อนี้ฐานคือ7เฉยๆโอเคปะฐานคือ7เฉยๆค่ะเลขชี้กำลังคือ3แล้วถามว่าเขียนในรูปการคูณเขียนยังไงเอาลบไว้ข้างนอกแล้วก็ใส่7คูณกัน3ตัวโอเคปะความหมายไม่เหมือนกันเนาะความหมายไม่เหมือนกันคิดเลขให้หน่อยเร็วลบแปะไว้ก่อน7คูณกัน3ตัวได้เท่าไหร่7 7 49 49คูณ7เป็น343ป่ะลองคูณเลขสิ ใช่นะใช่เนาะ3 4 3อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเรียนเลขยกกำลังไปบ่อยๆเนี่ยเราจะคุ้นพวก5กำลัง3 7กำลัง3 2กำลัง3กำลัง4กำลัง5กำลัง6เลขพวกนี้หนูจะคุ้นเองเมื่อหนูเรียนไปสักพักหนึ่ง อ่ะถัดไป ถ้ามีวงเล็บแบบนี้จะเหมือนข้อบรรทัดที่2เลยก็คือต้องอ่านคำว่าทั้งหมดค่ะ เศษ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง3โอเคไหม เศษ1ส่วน2ต้องมีคำว่าทั้งหมดด้วยนะ ยกกำลัง3ทันไหมทันอยู่นะฐานคืออะไรอันนี้คือฐานเพราะฉะนั้นฐานก็คือเศษ1ส่วน2เลขชี้กำลังก็คือเลข3ค่ะนั่นหมายความว่าเศษ1ส่วน2คูณกัน3ตัวซึ่งได้ค่าเป็นเท่าไหร่ลูกเอาตัวเศษทั้งหมดคูณกันเลย1คูณ1คูณ1เศษคูณกันได้1ตัวส่วนคูณรวดเลย2คูณ2คูณ2 2คูณกัน3ตัวได้8อ่ะโอเคนะเคลียร์นะ ข้อถัดมาต้องอ่านคำว่าอะไรเหมือนเดิม ทั้งหมดเหมือนเดิมค่ะลบ2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง4นะ ลบ2ส่วน3ทั้งหมด ยกกำลัง4โอ้อันนี้คูณกัน4ตัวเลยเหรอ แต่หาค่าได้อยู่นะ ฐานคืออะไรฐานก็คือลบ2ส่วน3เลขชี้กำลังคือ4แล้วก็เขียนในรูปการคูณคือลบ2ส่วน3คูณกัน4ตัวโอเคไหม คราวนี้ถามว่าผลลัพธ์จะเป็นบวกหรือเป็นลบหนูมองหาเครื่องหมายลบนะมีกี่ก้อนอ่ะ1 2 3 4 4คือเลขคู่ คุยกันแล้วว่าถ้าลบติดกันคู่ตัวจะได้เครื่องหมาย บวกจำได้ไหมมันลักษณะเดียวกันกับที่ครูน้ำเคยสอนการซ้อนเครื่องหมายอะ เนี่ยลักษณะเดียวกันเลยถ้าลบคูณกันหรือซ้อนกัน4ตัวเป็นเลขคู่เนี่ยคำตอบจะเป็นบวกเสมอนะบวกฟึบครูน้ำใส่ไว้ เอาตัวเศษคูณค่ะ2คูณ2คูณ2คูณ2ได้เท่าไหร่เอ่ย คูณเป็นคู่ก็ได้2 2 4 2 2 4 4คูณ4เป็น16ทันนะ3ล่ะหนูก็คูณเป็นคู่เหมือนกัน3คูณ3คู่นี้ได้9คู่นี้อีก9จับ9คูณ9เป็น81ได้อยู่เนาะอ่ะ โอเคข้อสุดท้ายเหมือนเดิมถ้ามีวงเล็บต้องอ่านด้วยคำว่าทั้งหมด2คูณ3ทั้งหมดยกกำลัง2อ่ะฐานคืออะไรฐานก็คือ2คูณ3กำลังคืออะไรกำลังคือ2เขียนยังไงอ่ะ2คูณ3คูณกัน2ตัว ซึ่งคำตอบจะได้เท่าไหร่ลูก36ใช่ไหม36เคลียร์นะ จบนะ อันนี้คือเรื่องเลขยกกำลังทำความเข้าใจเรียบร้อย